สวัสดีครับ ผมเบนซ์ธนชิตนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้ง Angular นะครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่ Command Prompt นะครับ จากนั้นทำการเลือกโฟลเดอร์ในการเก็บไฟล์โปรเจกต์นะครับ ผมจะเก็บไฟล์ไว้ที่ Text Project นะฮะ กลับมาที่เว็บของ Angular เลือก Get Start เลือก Setup จากนั้นทำการคัดลอกคำสั่ง npm install angular นะครับ ทำการวางไว้ที่ command prompt และกด enter นะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการคัดลอกคำสั่ง ng new นะครับ ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราจะใช้เก็บ ผมจะเก็บไว้ที่ test web นะครับ ตัวโปรแกรมจะถามว่าเราจะใช้ routing ของ Angular หรือเปล่านะครับ routing ก็คือตัวสร้างลิงก์ระหว่างเพจนะครับ เช่นหน้า index หน้า home หน้า account หน้า member อะไรพวกนี้นะครับ ตอบ y ไปนะครับ เลือกเป็น CSS ธรรมดานะครับ เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการเปลี่ยน directory ไปยังโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นนะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า test web ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ จากนั้นพิมพ์คำสั่ง ng serve นะครับ ตามด้วย -o -o เป็นการเปิดตัวโปรเจกต์ขึ้นมาในหน้าเว็บไซต์นะครับ ตอบ y ไปนะครับ เมื่อตัวโปรเจกต์ทำการ compile ตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเด้งเปิดหน้าเว็บของ Angular ขึ้นมาในเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ซึ่งถ้าขึ้นหน้าตาแบบนี้แสดงว่าติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน EP นี้ผมขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ